หญิง กะตอนคลิปที่ฉันโพสต์เฮ็ดซุปหน่อไม้แม่นบ่ ก็มีลูกเพจหลายคนเนาะ บอกฉันว่ายายเจ้ากลับบ้านแล้วแม่นบ่ เจ้าอย่าถิ่มมันเด้อต้นยานางต้นนี้ คันเจ้ากลับบ้านเจ้าเอามันกลับนำเด้อยาย เอาสู ภาษาเว้าส่ำนี้หนึ่งแหม ฉันน้ำตาหงหน่วย เอาจริงๆ หญิง ฉันบ่ถิ่มมันดอก แล้วห้องนี้ฉันก็เซาถิ่มไว้ ฉันก็เที่ยวไปเที่ยวมา น้องผักกาดก็มาหดน้ำซอยอยู่ค่ะ บ่ถิ่มหญิง ฉันบ่ถิ่มแน่นอน ฉันปลูกเองกับมือแหม เนี่ย เห็นบ่ แค่เว้าเรื่องต้นยานางก็ชึ่งแล้ว <laughs> มื้อนี้บรรยากาศดี ดีไปแบบใดวะติ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนออกไปทางฮ้อนพุ้นละ แล้วเฮาก็คิดอยาก อยากกินหยังวะติ อยากกินหมูกระทะค่ะ อ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็อยาก แล้วเฮาก็เลยต่าวหมู่ต่าวทีมงาน ก็ร้านเดิมร้านเก่า อ้ายก้อนแก้วก้อนคำน่ะเพิ่นติดใจร้านนี้ ร้านใดวะติ ติดมันบ่อวินค่ะ ร้านก็สิอยู่สะพาน 4 หย่อนๆ ไปทางห้วยปราบนั่นล่ะ อยู่ติดกับบิ๊กซีเลยเด้ บิ๊กซีใดวะติ ก็บิ๊กซีสะพาน 4 นี่ล่ะค่ะ แล้วเบิ่งหญิงเอ้ย มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะ ร้านเขาน่ะเพิ่งเปิดเด้ เขาเพิ่งเปิดบ่าย 3 พวกฉันมาฮอด 4 โมงค่ะ ก็บอกว่าหิวข้าวเนาะ ก็มื้อเช้าฉันกินข้าวคาบแรกก็ประมาณ 9 โมงนี่ล่ะ แล้วจากนั้นเบิดมื้อก็บ่ได้กินอิหยังเลยจังซี้นะ เพราะว่าหยังติ ห่างท้องมากินหมูกระทะคักๆ ค่ะ <laughs> เป็นหยังพวกฉันคือติดใจร้านนี้ติ หญิงเอ้ย ของเขาหลายมาหลากจากใจ น้ำจิ้มนี่แฮ่งมีหลายอย่าง โอ้ย สูฉันพากย์บ่ทันคลิป แล้วอีกอย่างเด้อ ของกินของว่าง แบบว่าของกินเล่นอาหารสำเร็จน่ะนะ ก็หลายอย่างพร้อมค่ะ มียำตีนกงตีนไก่ มีซั่ว มีหยก มีเบิด ข้าวผัด แน็กเก็ต ไส้กรอกอีสาน ผัดมักกะโรนอกะโรนีจังซี้แหม อู้ หลายอย่างบักคัก แล้วอีกอย่างเด้อ ซิกเนเจอร์ของเขาร้านนี้ที่อ้ายก้อนแก้วก้อนคำมักก็คืออันอยู่ในตู้ค่ะ เนื้อ เนื้อหมูเนื้องัวนี่มีแต่แบบว่าดีๆ ทั้งนั้นเลย แล้วเนื้องัวร้านนี้เขานะ เป็นเนื้องัวแบบว่าเนื้องัวดีบักคักเลยล่ะหญิง แล้วมันหอมพร้อมแหม โอ้ เลิศมากเลย แต่ว่านี่สิ่งที่น้องผักกาดเพิ่นมักก็คือนี่ค่ะ สามชั้นค่ะ สามชั้นโรยงาดำ แม่นบ่ อันดำๆ นั่นเขาเอิ้นงาดำบ่ <laughs> แต่ว่าส่วนฉันนะ ฉันสิมักกินแมงกะพรุนค่ะ แมงกะพรุนกับอันอีหยังเกาะเขาเอิ้นนะ ผ้าขี้ริ้วบ่ มันกึดๆ ดีแหม แต่ว่าปลาดอลลี่อันนี้ค่ะ อ้ายก้อนแก้วก้อนคำมักบักคักเลย เพราะว่าหยังติ ปกตินะหญิง ถ้าไปกินเนื้อย่างร้านอื่นน่ะ ปลาดอลลี่มันสิเป็นแบบแข็งๆ แบบว่าเป็นน้ำแข็งติดแม่นบ่ แต่ว่าร้านนี้เขาเฮ็ดดีเลยล่ะ เขาละลายมาให้เป็นตอนเป็นตอนแบบนี้เลยเด้ หยิบง่ายบักคัก ณ ตอนนี้หญิงเอ้ย หิวจนแมงหีหอยออกตา <laughs> เห็นอีหยังก็อยากซวน อยากตักไปไว้โต๊ะเบิดซุอย่าง แต่ว่าน้องเลขาผักกาดว่าจั่งใดฮู้บ่ เอื้อย ไม่อิ่มแล้วก็เดินมาตักได้เรื่อยๆ นะ แต่ถ้าเอาไปแล้วกินไม่หมดระวังเขาปรับนะ เอาจริงๆ เด้อค่ะ ร้านบุฟเฟ่ต์ทุกร้านแม่นอีหลี ถ้าเรากินไม่หมดเขาปรับจริงๆ เด้อ หญิงอยากสิบอกน้ำจิ้มของเขานะ อู้ มีบักหลายอย่างเลยเด้น้ำจิ้มน่ะ มีแบบสูตรหมูกระทะ สูตรปิ้งย่าง สูตรโบราณ สูตรแบบว่าน้ำจิ้มแจ่ว น้ำจิ้มซีฟู้ดจังซี้ สูตรบาร์บีคอกบาร์บีคิว มีเบิดเลยเด้ น้ำจิ้มของเขานี่ โอ้ย ห้าหกอย่าง บาดนี้เอาแท้แล้วเด้ บาดนี้อีเสื้อสีชมพูเอาแท้แล้วเด้ บาดนี้ ก็ขนเอาขนเอานั่นแล้ว อีน้องเลขาผักกาดว่าจั่งใดฮู้บ่ ขนไปเยอะขนาดนี้ใครจะช่วยเอื้อยกิน <laughs> ตู้ไอติมเขาก็มีสองตู้จุกๆ เลยเด้หญิง แบบว่าเพียงพอต่อความต้องการบักคัก และนี่ค่ะ ผู้บ่าวเสื้อเขียวกับผู้บ่าวเสื้อเทาของเฮาก็ตามมา สมาชิกในมื้อนี้ทุกคนอาจสิบ่ค่อยคุ้น เพราะว่าหยังติ เป็นหมู่ค่ะ เป็นหมู่เก่าอยู่โรงงานเก่าอ้ายก้อนแก้วก้อนคำ บ่แม่นหมู่เก่า เป็นหมู่อยู่โรงงานเก่า ฉันเว้าผิด <laughs> ผู้เสื้อสีเทาก็ชื่อว่าน้องบอล กับผู้ที่ว่าฉันไปยามลูกเพิ่นมื้อนั้นล่ะ อยู่ชนบทนั่นน่ะ แล้วกับผู้เสื้อสีเขียวก็คือลูกพี่อ้ายก้อนแก้วก้อนคำอยู่โรงงานเก่าค่ะ ลาวชื่อพี่ไทย เพิ่นเป็นระดับผู้จัดการพุ้นเด้ บัดว่าอ้ายก้อนแก้วก้อนคำบ่ได้พ้อเพิ่นโดนนั่นนะ ก็เลยนัดรวมตัวกันมามื้อนี้ล่ะ บัดนี้มาเว้าถึงเครื่องดื่มบัดนี้หญิง เครื่องดื่มเขาก็มีมาหลากจากจ่ายหลายอย่าง มีเทิงน้ำอัดลม มีเทิงน้ำผลหมากรากไม้ แล้วก็มีน้ำปงน้ำเปล่า น้ำขงน้ำแข็งนี่เติมได้บ่อั้นค่ะ เพราะว่าค่าหัวของเขาน่ะมัน 219 บาท แต่ว่าบวกน้ำ 39 บาท ก็เป็นรีฟิลน้ำ ก็เป็นแบบว่าเติมน้ำได้บ่อั้นแบบจุกๆ เลยจังซี้นะ ย้ำราคาอีกรอบค่ะ ปกติราคาบุฟเฟ่ต์แม่นบ่ 119 บาท แต่ว่าบวกรีฟิลน้ำ 39 บาท ก็เป็น 258 บาทค่ะผู้ใหญ่ แต่ว่าถ้าเป็นเด็กน้อยนะ ถ้าความสูง 100 ถึง 130 เซนติเมตร สิอยู่ที่หัวราคา 109 บาท แล้วก็บวกน้ำอีก 19 บาท มันก็สิเป็น 228 บาทค่ะ สำหรับเด็กน้อยที่สูง 100 ถึง 130 เซนติเมตรเด้อ ส่วนว่าเด็กน้อยที่ส่วนสูงต่ำกว่า 100 เซนติเมตรก็คือทานฟรีจ้า หญิง ฉันสิบอกว่าซิกเนเจอร์ของร้านเขาเด้อ หมี่ซั่ว หมี่ซั่วอันเหลืองๆ นี่แหม แซ่บบักคักเลยเด้ ทีแรกก็ว่าสิเอามาจักสองสามจานพู้นล่ะ แต่ว่าย้านกินแนวอื่นบ่ได้ <laughs> ก็เลยกินเทื่อละอย่างสองอย่าง เทื่อละหน่อยๆ จังซี้นะ แล้วร้านติดมันบ่อวินนี่นะหญิง ร้านเขาเปิดซุมื้อเลยเด้ วันธรรมดา วันจันทร์ฮอดวันศุกร์ก็สิเปิด 4 โมงแลงจนว่าฮอด 5 ทุ่ม แต่ว่าถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็สิเปิดตั้งแต่บ่าย 3 จนว่าฮอด 5 ทุ่มพู้นล่ะ และนี่ค่ะ สมาชิกของเฮาก็มาเพิ่มอีกผู้หนึ่งก็คือครอบครัวน้องเอ็มกับน้องจ๊ะเอ๋ เพิ่นก็มาพร้อมลูกพร้อมน้องเพิ่นเลยเด้ น้องเอ็มผู้เสื้อเขียวๆ นั่นก็สิเป็นหมู่อยู่โรงงานเก่าอ้ายก้อนแก้วก้อนคำคือกัน แต่ว่าปัจจุบันเพิ่นก็เฮ็ดอยู่โรงงานเดียวกัน ก็คืออยู่พู้นล่ะทางปิ่นทอง 1 ก็เป็นโรงงานที่ผู้บ่าวเสี่ยสมของเฮาออกมานั่นล่ะ ก็คือมันนำตามกันไปแม่หญิงสองคนนี้ <laughs> น้องเสื้อเขียวไปก่อน และนี่ค่ะ สมาชิกของเฮามาเพิ่มอีกคนหนึ่งก็คือพี่นิดกับอ้ายเสียง พี่นิดก็คือที่ฉันบอกไปตั้งแต่คลิปตะกี้นั่นล่ะว่าเป็นคนที่ว่าหัดให้ฉันกล้าขับรถน่ะนะ เกียร์ธรรมดาน่ะ ก็คือแก๊งนี้ตะกี้นะหญิงแน่นแฟ้นกันบักคักเลยเด้ อ้ายก้อนแก้วก้อนคำกับสามสี่คนนี่ เวลาไปไสก็ไปนำกัน เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็เฮ็ดนำกันเบิดจังซี้นะ แต่พอแต่ละคนได้ขยับขยายย้ายงานแล้วแม่นบ่ เวลาก็บ่ค่อยตรงกัน ก็บ่ค่อยได้มาหากันจังซี้นะ มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสมารวมกลุ่มรวมแก๊งกันนั่นล่ะ หลายคนก็สิว่า เอายายน้องเลขาผักกาดเจ้าคือมานำหมู่ น้องเลขาผักกาดน่ะส่ำโตติดกันกับฉันค่ะ เอา คันซั้นเขาสิว่าเลขาติหญิง นางน่ะโตติดกันกับฉันค่ะ นางเป็นคนเฟรนลี่ นางไปนำได้เบิด ไปไสก็ไปกัน หญิง ตอนพวกฉันมาแม่นบ่ ประมาณ 4 โมงตรง พวกฉันน่าสิเป็นลูกค้าคนแรกของร้านพู้นล่ะ แต่ว่า ณ ตอนนี้แม่นบ่หญิงเอ้ย 5 โมงแลง หญิง อยากสิบอกว่าคนนั่นน่ะปานว่ามดค่ะ โต๊ะเต็มค่ะ โต๊ะเต็มกับหม่อง <laughs> จักเต็มบ่เต็ม อยู่หน้าร้าน ณ ตอนนี้ก็คือเอาเก้าอี้ไปถ้านั่ง นั่งหยังว่าติ นั่งรอคิวเข้าร้านค่ะ เออ หญิง ฉันอยากสิบอกว่าร้านนี้เพิ่นบ่ได้จำกัดเวลาเด้ อยากสิบอกว่ารสชาติเนื้อย่างแล้วก็น้ำจิ้มร้านนี้นะ ดีบักคักเลยหญิง แล้วบรรยากาศก็ดีพร้อมค่ะ เพราะว่ามันอยู่เทิงโนนแหม แบบว่าถนนมันอยู่ใต้แม่นบ่ แม่นสิน่าอยู่หม้อเตาหมูกระทะแม่นบ่ แต่ว่าลมก็โกกดีบักคักเลย พวกฉันก็พากันมาแต่ 4 โมง หญิงเอ้ย นั่งกินไปเรื่อยๆ นะ ตอนนี้ก็เกือบทุ่มหนึ่งแล้วค่ะ แต่ยังบ่ทันได้มีท่าทีว่าสิพากันเมือ เอาจริงๆ เด้อ ถามว่ากินบุฟเฟ่ต์กินหมูกระทะ มันก็กินบ่พอชั่วโมงดอกค่ะ แต่ว่ามันหนักทางใดวะติ หนักทางน้ำเก๊กฮวย พากันกินสามสี่ห้าคนนั่นหญิงเอ้ย ปาไปเกือบสองลังแล้วค่ะ เอา ก็กินไปคุยกันไปเรื่อยๆ เนาะ มันเลิศบักคัก และนี่แนวที่อ้ายก้อนแก้วก้อนคำมัก ขนมปังอันนี้ ทีแรกน้องผักกาดก็หยิบไปแค่อันเดียว นางบอกว่าจั่งใดฮู้บ่ มันแซ่บว่าซั่นว่า ไล่ขาให้มาเอาอีกหญิงเอ้ย <laughs> แต่ว่าส่วนคุณแม่ดับคาวด้วยหยังวะติ ไอติมค่ะ ไอติมช็อกโกแลตแนวมัก หญิง อยากสิบอกว่าถึงสิเป็นบุฟเฟ่ต์ก็ตาม แต่ว่าของร้านเขานะ เติมตลอดเลยเด้ อยากสิบอกว่ามามื้อนี้เนาะหญิง ก็พ้อแบบว่าลูกเพจมาลากจากใจหลายคนแล้วเด้ อินบ็อกซ์มาบอกว่าเห็นพี่ดุจอยู่ร้านหมูกระทะติดมัน แต่ว่าก็บ่กล้าเข้าไปทัก แบบว่าย้านบ่เป็นเกือส่วนโตจังซี้นะ อู้ บ่เป็นหยังเด้หญิง เข้ามาทักได้ เห็นอยู่ไสก็ฮ้องโฮโปปีกใส่ฉันได้เลย ฉันบ่ว่า เพราะว่าฉันสิฮ้องตอบคือกัน <laughs> เวลาฉันเห็นลูกเพจยามใดฉันดีใจบักคัก หาวด้องๆ พู้นน่ะ